สวัสดีครับ ก็พบกับผมช่อง Neb คนบ้ารถไฟไทยเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมมาติดรถไฟที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับ ตอนนี้ไม้กั้นลงอันเดียวเลยนะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะไปทางไหน รถไฟจะมาทางไหนนะครับ แต่ก็รอไปก่อนนะครับ แอบเมื่อเวลานี้อาจจะเป็นพวกรถไฟเที่ยวขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ไม้กั้นทยอยลงกันแล้วนะครับ เหมือนได้ยินเสียงหวีดด้วยนะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นขบวนอะไร ทางสถานนายสถานเอ่อนายสถานีทางสมเครื่องกั้นมาโบกโบกธงเขียวนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมาทางนี้นะครับ โอ้มาทางนี้ครับ เป็นรถจากอัลสตอม มาดูนะครับว่าอัลสตอมหมายเลขอะไร เป็นอัลสตอมสี่สองสองหกครับ อ๋อรถชานเมืองสามศูนย์หนึ่งนะกรุงเทพ-ลพบุรี ก็สั้นๆนะครับ อันนี้ผมคาดไปเลยนะครับว่าเป็นรถชานเมืองสามศูนย์หนึ่งนะครับ แต่เครื่องกั้นยังไม่ขึ้นผมคิดว่าอาจจะมีรถไฟมาหรือเปล่านะครับ เออรถไฟน่าจะมาอีกขบวนมั้งนะครับ พอเห็นไม้กั้นยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ลองรอไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก็บรรยากาศจะเป็นพวกประมาณนี้ครับ ใช่ไหม เอามาแล้วครับมา มาแล้วก็เป็นอัลสตอมสี่หนึ่งห้าสองครับ โอ้เป็นรถ พิเศษโดยสารนะครับ คิดว่านะครับ เป็น Royal Blossom นะครับ ดู Power Car เจ อาร์ West ต่อท้ายครับ ไปแล้วนะครับ